แสดงด้วยนะครับ จุดนี้คือจุดการแสดงจุดที่สองครับ เชิญครับ จุดนี้คือจุดการแสดงจุดที่สองแล้วนะครับ เริ่มแสดงได้เลยครับ
วารินเมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักคำขวัญวารินนมัสการหลวงปู่ชามีปลาแซ่บหลายมากพันไม้ดอกบ่งบอกวัฒนธรรมครับโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบร่วมกับพญาเทียนพรรษาวัดท้าวสุการามอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีการแสดงชุดต่อจากนี้ไปเป็นการแสดงชุด Amazing ยนเทียนพรรษาเบื้องเมืองอุบลงามถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับด้วยครับ
เปิดเตยกับแข่งนะชิงช้าสวรรค์
Ladies and gentlemen, First joy in my sight, first joy in my sight, you look nice and summer. เทียนพรรษาของเมืองอุบล ดำรงไว้เป็นทางยิ่งใหญ่รักษาของดีไปขอให้บ่สูญ ทำบุญวันเข้าพรรษาชาวชาติก็มามากมายเหลือเกินท้องถนนไม่มีที่เดินแต่ละปีอยากเชิญตะเกียงอย่าง
และขบวนที่กำลังเดินเข้ามานะครับขบวนจากวารินชำราบครับ
ท่องเที่ยวบ้านของ
นำทีมโดยท่านนายอำเภอวารินชำราบครับ ท่าน
ตาม
อุดมศักดิ์นวลสิริครับนายอำเภอวารินชำราบครับ
สาวงามก่อนแดนเชิญเป็นแหล่งท่องเที่ยวผ่านสร้างมาฝาก
ครับและท่านท่านสิริพิทูลนั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับท่านครับ และร่วมขบวนเทียนด้วยนี่มีท่านอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านรองเกริกชัยผ่องแผ้วครับสวัสดีครับนายครับโอ้นายยังหล่อแข็งแรงเหมือนเดิมครับนายครับ
สมควรจัดหา จะ เทียน เฮ็ดเอา หลานเขา จัดได้ขนาด
ครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ
ลงทุนสร้างสวยงามชา
นะครับ ท่านผอ.กศนวารินชำราบหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนเลยนะครับ
เอามา ใน
ของวารินชำราบครับ
เจ้าสาวยิ้มหวานประจำต้นเทียนช่างเขียนช่างแกะสลักบอกดูน่ารักภาพเสือภาพจริงแกะได้เหมือนกับของจริงตลอดภาพจริงเราพ่อว่านอน ฝีมือช่างแกะภาพคงบอกให้ทราบในเรื่องเป็นมา
และในกระบวนของอำเภอวารินชำราบครับ
สมัยองค์พระศาสนา
มีท่านสมาชิกสภาผู้แทนด้วยนะครับ
เป็นศาสนา
สสเปิ้ลกิตยา
องค์พระโคดม
วาจาดีด้วยนะครับ สสเปิ้ลครับสสคนสวยของอุบลราชธานีครับ
ได้ บรรลุทุกส่วน ควรจะได้รู้รา
ขอบพระคุณครับท่านร่วมขบวนนะครับ
งานนี้ต่างชาติก็มา
สังเกตว่าท่านสสทุกเขตเลยนะครับ
เทียนพรรษา ประจำปี
ท่านสจในเขตอำเภอวารินชำราบด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ได้ไปทำภาคศิลปะมาเที่ยวต่างแดน
เป็นการรวมพลังของหัวหน้าส่วนราชการครับ
ทุกเขตแคว้นไทยละงัง ข้าอกดีใจหลายแห่เทียนเมืองดีประเพณีถือไว้
อำเภอวารินชำราบ ยังมีต้นเทียนแบบ Amazing ด้วยนะครับลองดูครับ
ขอให้ฟังฟัง
ลุ้นดูว่าต้นเทียน
เอา หาเริ่มทุกปี
ที่ว่าต้นเทียนที่ยิ่งใหญ่อลังการลองดูครับว่าอุบลราชธานีเป็นอย่างไรบ้างนะครับขอบพระคุณท่านนายอำเภอวารินชำราบครับขอบพระคุณท่านสสเปิ้ลนะครับสสขวัญใจพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี
เดือนแปดนี้สิบห้า ถือเป็นวันสำคัญสู่ปีเทียมโอ สองคนเฮาเมืองอุบลสมบัติ บ่เมืองผารักที่หลายบุญส่วนโ
ครับขอบพระคุณครับ
Ladies and gentlemen, you have seen the show from Lukhamat Warinchamrab School.
ต มวนซื่นเป็นเมืองร้อย
The show is titled Amazing Yonten Phansa เมืองเมืองอุบลงาม
น้อยน้อง หินน้องแดงน้องนา
Theme around the Amazing Candle Festival to admire magnificent of
ส่ง ยิ้มสม ชื่นหน้าตา ขบวนนำ หน้า ไหลลำยำที
Ubon. There are one hundred forty performers.
เราเห็นสดสวยสง่าเหมือนกับนางฟ้าเทพ
In total, people in Ubon Ratchathani believe in offering candles during the Buddhist Lent.
กระสอน ตอนรำ เมืองกินนารอน เวลาฟ้อนดอกกินไทย
Following by the large carved candle created by Wat Phasukaram, which supported by Warinchamrab Municipality, the trunk
งานนี้เรื่นเริงสุขสันต์เป็น งานสำคัญ
candle was carved in inspired by the his
ประเพ มาเบิ่ง
by the history of Buddha.
ตาชมอีหลีมาแล้วบ่อยากนี้จากศาสดา
When Miss Suchada offered porridge rice papaya rice
คน เอา
to many Thai beautiful patterns on the base,
พากันมา เบิ่ง ต้นเทียนที่คนหลาย
they decorate with the carved sculptures of great white elephants of the Queen Sri Mahamaya dreamed.
แต่ตัว แต่ ละต้น แห้ง แดงเด่นลังเรียนไปทางขึ้นสาวถึง
In the candle tree element,
ลง จากอุบลทาง นั้น
element, it was created by the story of the six weeks after the Buddha's enlightenment
ที่เมื่อปราณี ที่ขีดตูมดังเป็นเทียนต้นสูง
in front of
เขาเพียงทำสร้างใน
in the front part.
ไพศาล
Besides, this was decorated in honor His Majesty the King, the sixtieth birthday anniversary in the middle part and the Buddha enlightenment under the Bodhi tree in the last past.
พญามัน ย่อหินใหญ่มาถึงตะวันพอลำมี บายเป่า มวน บนมี พาพละนักก็ได้หลายเป็นตอนส่งผู้ก่อนขบวนยาวน้ำหลังฟังแต่เสียงกองยาวลงสาวไว้
มาแล้วค่ะนี่คือพยานเทียนจากอำเภอวารินชำราบ โดยวัดผาสุการามนะคะ
เมืองอุบลเทพานปากเพลลำพาเอาพรรษาพี่น้องลองฟัง
เป็นต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ค่ะ ส่วนหน้า
แต่โช
จัดทำเป็นฉากหลังจากที่ได้ทรงตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ได้ทรงแปล
สองคนลือหรือไม่ ไกลไม่ไกลให้มันเห็นกับตา
ที่ประทับเพื่อเสวยวิมุตติสุข
งานนี้หอดเมืองนอกเมืองนาพากันบินเข้ามา
ยังสถานที่ต่างๆ ตอนกลางนะคะ เนื่องจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นปีมหามงคลยิ่ง
งามติดอันดับชาติ สมประกาศอุบลราชธานี
ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ
ในงานเปิดให้ชม สง่า
เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เมืองอุบลเฮานี้ คง
พสกนิกรชาวอำเภอวารินชำราบทั้งมวลจึงพร้อมใจกัน
สมชื่นคือสถานภาคพื้นอีสานล้านโจ
อัญเชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
งามสาดอผู้ใดบ่เห็น ถือเป็นของขวัญค่า
ขึ้นประดิษฐานบนรถต้นเทียน
ไป เบิ่งกัน
และสอดคล้องกับคำขวัญงานประเพณีแห่เทียนพรรษา
เด้ อทาน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เมืองเทียน เมืองธรรม งามล้ำเมืองสีแสง ส่วนตอนท้ายนะคะ เป็นรูปพระสมณะโคดมทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในวันเพ็ญเดือนหก หรือวิสาขมาศท่ามกลางความปรีดี เปรมยินดีของท้าวมหาพรหมพระอินทร์และเหล่า